โอ้โห ดูฮะถนนที่ห้องฉุกเฉินนะหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ อันนี้ ซ่อมถนนใหม่นะ ก็เลยต้องปิดถนนไม่ให้รถผ่านนะผ่านเข้าออกหน้าโรงพยาบาลนะ ใครจะเข้าก็ต้องไปย้อนกลับ ขึ้นทางออกนะตรงนู้นนะ ส่วนตรงบันไดทางขึ้น เนี่ย กำลังซ่อมอยู่ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาที่ห้องฉุกเฉินนะมา ช่วยเหลือผู้ป่วยนะโดนตามมาแต่ว่า มาถึงตรงนี้ ถนนปิด นี่ถนนปิด เข้าห้องฉุกเฉินไม่ได้นะเล็กก็เลยต้อง จอดรถมอเตอร์ไซค์โซนนี้นะ แล้วก็ค่อยๆเดิน เข้ามาที่ห้องผ่าตัด เนี่ยเขาทำถนนใหม่เดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะโซนหน้า ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะมีการซ่อมทำถนนใหม่นะมีการ ลาดยางนะ เนี่ยลาดยางมาตอยใหม่ ก็2 วันแล้วแหละนะ ถนนเริ่มแห้งก็จะมีการทาสีนี่ฮะมีการทาสี เส้นจราจร นะ นี่ฮะ ก็ยังไม่ให้รถผ่านนะนี่ยังมีการปิดกั้นอยู่ รถที่มาจากฝั่งนู้นก็จะ ไม่ให้ผ่านนะก็ให้หาที่จอดทางนี้หรือว่า มีทางออกทางนี้ นะ ก็ต้องรอจนกว่าเส้นจราจรนะตรงนี้จะแห้งนะ อาจจะ อีกประมาณสักวันสองวันนะรอแดดดีๆก่อนนะ นี่ฮะ เส้นจราจรใหม่เห็นไหม สีชัดเจนทางขึ้น ทาง slope ขึ้นเนี่ยมันก็โอเคเลยนะ รถขึ้นได้ง่าย ไม่มีสะดุดนะเพราะว่าสำคัญคือเรื่องของผู้ป่วยนะถ้ารถมาแล้ววิ่งมาสะดุดแล้วทำให้ผู้ป่วยที่นอนบนรถนะ กระทบกระเทือนได้นะ นี่แหละเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย เนี่ยเราต้องจัดการฮะด้านหน้านู้นก็มีการปิดเหมือนกันนะ ปิดไม่ให้ผ่าน นะ นี่ฮะ โซนนี้นี่ทำมาจนถึง เนี่ยฮะรอยเชื่อมต่อ ตรงนี้ก็ โซนจอดมอไซค์ก็สามารถที่จะเข้าได้แต่ว่าต้องไป เข้ามาจากฝั่งโน้น รถฉุกเฉินก็จะขึ้นทางนั้นเลยขึ้นทางลง แล้วก็ลงทางลงเหมือนกันนะ วันนี้น้าเล็กก็พามารีวิวนะการสร้าง หรือว่าซ่อมทำถนนหน้าห้องฉุกเฉินนะก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ